ซี พี ยู ตัวที่อิงจะมาทดสอบให้ดูในวันนี้ก็เป็น ซี พี ยู ตัวที่เรียกได้ว่าทำคนหลังหักเยอะที่สุดเหมือนกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
คนหลังหักที่ว่าเนี่ยคือคนที่ซื้อ Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไปนะครับ ไอ้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันเคยเป็นรุ่นระดับบนๆของเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเลยนะครับ โดยที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย จะมี สี่ Core และ แปด Thread นะครับ กับค่าเทอร์โบทุก core ที่ สี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามากับ Intel Core ไอ สาม นะครับ ไอ สาม นี่เป็นรุ่นน้องเล็กเน้น budget นะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาอัพสเปคขึ้นมาให้มี สี่ Core แปด Thread เหมือนกับ ไอ เจ็ด Gen เจ็ด นะครับ และแถมค่าเทอร์โบทุก core ตัวนี้ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรงกว่า ไอ เจ็ด Gen เจ็ด อีก เป็นยังไง ตามมาส่อง อย่างที่เห็นเลยนะครับ อันแรกสัญญาณนาฬิกา Frequency แบบ Base Clock ธรรมดาเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่ว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย อยู่แค่ สามจุดหก นะครับ เทอร์โบ หนึ่ง core สี่จุดสี่ กับ สี่จุดสอง นะครับ ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ย อย่างที่เห็นว่ามันใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปกราฟิกของเขาจาก Intel เอช ดี Graphics เปลี่ยนชื่อมันเป็น ยู เอช ดี Graphics รหัส หกสามศูนย์ เหมือนกัน แถม Clock Turbo ตัวนี้มันแรงกว่าด้วยแต่จริงๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากหรอกครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ต้องมีการพัฒนา มันก็ต้องมีการก้าวหน้าอัพสเปคใหม่ๆออกมาอยู่แล้ว จะให้เปิดตัวมาแล้วแรงน้อยกว่า gen ที่แล้ว มันก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนซื้อ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไปก็ถือว่าซื้อก่อนใช้ก่อนละกัน เพียงแค่พ่อค้าในตลาดมือสองตอนนี้ถ้าจะขาย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ก็อาจจะเจ็บหนักเหมือนกัน ว่ากันด้วยพื้นฐานแล้วเนี่ย Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ มันยังคงเป็น สิบสี่ นาโนเมตรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากมายนะครับ การรองรับซอฟต์แวร์และความเสถียรอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะทำได้ดี เพราะว่า Intel ใช้พื้นฐานเนี่ยมันนานพอสมควรแล้ว แต่ว่าผล test เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูเลย อย่างแรกเลยเมนบอร์ดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น ASUS อาร์ โอ จี Strix แซด สี่เก้าศูนย์ เอ นะครับ ซึ่งตอนนี้บอร์ดตระกูล H เขายังไม่เปิดตัวมานะครับ แต่ถ้าคุณจะประกอบใช้ ไอ สาม ตัวนี้ผมแนะนำว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เมนบอร์ดที่ดีแบบตัวนี้ก็ได้นะครับ ใช้ชิป H Series ไม่จำเป็นต้องเป็น Z Series นะครับ เพราะว่า Z Series เนี่ยจะเหมาะกับรหัส K มากกว่า และ ซี พี ยู ไอ สาม ตัวนี้ไม่ใช่รหัส K นะครับ ถัดมา Memory นะครับ ผมใช้ G-Skill Trident Z นะครับ สิบหก กิก สองตัวนะครับ bus สามพันสองร้อย ก็รวมกันเป็น สามสิบสอง กิกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเหลือเฟือเช่นกัน ส่วนการ์ดจอก็เน้นให้มันเหมาะสมกับสเปคแล้วกันก็คือ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ เป็นจากค่าย ASUS เริ่มผลทดสอบก่อนนะครับ อันแรกก็เป็น benchmark หากินของผมอย่าง สาม ดี Mark นะครับ จะ test สองอันก็คือ Fire Strike ที่เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด แล้วก็ Time Spy ที่เป็น ดี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับสำหรับ Fire Strike เนี่ยคะแนนรวม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปด นะครับ คะแนนรวมในที่นี้คือมีผลจากการ์ดจอด้วยไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่ Physics Score ต่อมาเนี่ยเน้น ซี พี ยู เป็นหลักก็คือ หนึ่งหมื่ หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถือว่าโอเคนะ ส่วน Time Spy นะครับ หกเก้าเก้าสอง คะแนนรวม แล้วก็ ซี พี ยู อย่างเดียว ห้าพันสี่ร้อยสิบ ฮะ ต่อมาเป็น Benchmark พี ซี Mark สิบ นะครับ ซึ่งอันนี้จะทำการทดสอบหลาย ๆ ส่วนเลยนะครับ มีทั้งแบบ Essential Productivity แล้วก็ Content Creation นะครับ ความหมายก็ตามตัวมาเลยนะครับสำหรับ Essential เนี่ยทำคะแนนที่ เก้าเจ็ดสี่ห้า Productivity แปดหกสี่สาม และ Content Creation ที่ แปดสามเก้าแปด นะครับ โดยรวมแล้วยังไม่ถึงหมื่นนะครับ รุ่นพี่ระดับ ไอ เจ็ด ไอ เก้า จะถึงหมื่นแล้ว แต่ตัวนี้ถามว่าทำงานทั่วไปได้ไหม มันก็ยังเหลือเฟืออยู่เพราะเป็น ซี พี ยู รุ่นใหม่ ถัดมานะครับเป็น Benchmark สำหรับการทำ Modeling นะฮะก็คือ Cinema โฟร์ ดี อะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ กับโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า และ อาร์ ยี่สิบ นะครับ อาร์ สิบห้า ก็จะเก่ากว่า อาร์ ยี่สิบ ก็ใหม่กว่าเป็น Engine ที่ใหม่กว่านั่นเองนะครับ อาร์ สิบห้า Single Core ทำไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ Multi ที่ เก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ส่วน อาร์ ยี่สิบ Single สี่ร้อยสิบแปด แล้วก็ Multi สองพันสองร้อยสามสิบเก้า นะครับ คะแนนประมาณนี้ถึงแม้จะเป็น ซี พี ยู รุ่นเล็ก แต่ว่าเป็นรุ่นเล็กของรุ่นใหม่ ผมว่ามันแรงเกิน benchmark พวกนี้ไปแล้วแหละ กลับมาที่ ซี พี ยู Z Benchmark กันบ้างนะครับ ตัว ซี พี ยู Z เองเนี่ยก็จะมีการคำนวณทำ performance ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลายๆคนยังไม่รู้นะฮะลงแล้วกดไปที่แท็บ Benchmark ลอง start ดูได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ทำคะแนนที่ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดเก้า ในแบบ Single Core แล้วก็ Multi ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ผมว่ามันดู healthy เลยนะสำหรับ ไอ สาม เนี่ยน่าประทับใจขึ้นเยอะนะครับ ต่อมาเป็น Benchmark แบบ cross platform นะครับกับ Geekbench นะครับ ไม่ว่าคุณจะมี ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดสิบหก เอ็กซ์ หกสิบสี่ เอ อาร์ เอ็ม หรือว่าอะไรก็สามารถ benchmark ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเอา benchmark ตรงนี้ไปเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าต้องการดูความแรงแบบเพียวๆนะสำหรับ Geekbench สี่ นะครับ เป็น workload ที่เก่าลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะ Single Core ทำไว้ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก แล้วก็ Multi Core หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ส่วน Geekbench ห้า เนี่ย อันเนี้ยใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ เลยเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้นะครับ Workload ก็จะเป็น Workload ค่อนข้างปัจจุบันและถือว่าโหดพอสมควรนะครับ ก็ทำคะแนนซิงเกิลได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้า และก็ Multi ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสามฮะ ลองดูการ encode และ decode บ้างนะครับ กับโปรแกรม Benchmark อย่าง เอ็กซ์ สองหกห้า Benchmark เลยนะครับ ตรงๆนะ อันนี้ Full เอช ดี นะครับทำได้ที่ สามสิบจุดสามเจ็ดเก้า นะครับ ไหวนะ แต่พอเป็น โฟร์ เค เท่านั้นแหละ เจ็ดจุดหกแปดสี่ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ถ้าคุณจะไป encode พวก โฟร์ เค อะไรต่างๆเนี่ย ผมแนะนำว่าไปมองตัวที่เป็น ไอ เจ็ด หรือว่า ไอ เก้า ขึ้นไปนะครับ แต่งบประมาณสำหรับ ไอ สาม ตรงนี้ก็คงจะเหมาะสำหรับการทำงานแค่ Full เอช ดี ไม่เกินนี้ กลับมาดูการเล่นเกมกันบ้างนะครับ อันนี้ผมลองมา สอง เกมนะ แต่ก็ไม่อยากให้ดูผลตรงนี้แล้วเก็บไปซีเรียสเท่าไหร่นะ เพราะว่าการเล่นเกมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ ซี พี ยู เนี่ยโอเค มันมีหน้าที่สั่งการ์ดจอให้ render กราฟิกนะครับ ความแรงมันขึ้นอยู่กับการ์ดจอด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ผมย้ำไปแล้วว่าใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ Far Cry New Dawn นะฮะผมปรับ Full เอช ดี นะครับ สูงสุดทุกอย่างนะครับทำเฟรมได้ที่ เก้าสิบห้า นะครับ โหลดของทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีอาการคอขวดอะไรแต่อย่างใดนะครับ ถัดมา Final Fantasy สิบห้า อันนี้จะเป็น benchmark นะครับ ซึ่งเขาจะให้คะแนนออกมาเป็น High Very High Extremely High นะครับ แล้วก็ตัวเลขตัวนี้ทำได้แค่ High นะครับ ในขณะที่ตัวที่การ์ดจอแรงกว่านี้ ซี พี ยู แรงกว่านี้อาจจะทำได้ที่ Very High หรือว่า Extremely High นั่นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังถือว่าเล่นได้ด้วยคะแนนประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ทดสอบอุณหภูมิกันบ้างนะครับ ตัว ไอ สาม เนี่ยมันไม่ใช่รหัส K นะ ตัวที่ผมเอามา test เพราะฉะนั้นแล้ว sink ที่เขาจะให้มาก็จะเป็น sink แบบบางๆนะครับ แต่คุณสามารถใช้ได้นะ เพราะจากที่ผมทดสอบมาแล้วเนี่ย idle มันอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศา full load ประมาณ แปดสิบสาม นะครับ ห้องก็ไม่ได้เปิดแอร์นะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศา บวกลบวันแบบไม่ได้ร้อนมากๆครับ การกินไฟนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าทำได้ดีนะ ทั้ง system เลยนะครับเนี่ยผมวัดจาก wall plug idle แค่ สี่สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ แต่พอกด full load เฉพาะ ซี พี ยู นะครับ ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัตต์ โปรแกรม Prime เก้าสิบห้า ถือว่า stretch ค่อนข้างหนักนะ แต่ว่าขึ้นไปแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัตต์นี่ก็ยังว่าประหยัดพลังงานอยู่นะ ผล test ตัวนี้ผมถือว่าน่าประทับใจนะครับ สเปคแรงต่างเนี่ยมันใกล้เคียงแล้วก็แรงกว่า Core ไอ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ของประมาณ สาม gen ที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Core ไอ สาม นะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็เมื่อเทียบกับ Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ย คุณจะเห็นว่า ค่า Base Clock และค่า Boost Clock ของ Core ไอ สาม ตัวนี้มันมากกว่า Core ไอ ห้า ตัวนั้นอีกนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า Core ไอ ห้า มี Core มากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วคุณลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าคุณเน้นประสิทธิภาพต่อ core หรือว่าเน้นประสิทธิภาพแบบ Multi Core มากกว่ากัน ถ้าคุณเน้นการทำงานประเภท Render โปรแกรมของคุณหรือว่าเกมของคุณสามารถเอา core ของ ซี พี ยู และ Thread ของ ซี พี ยู ไปใช้ได้จำนวนมากๆเนี่ยผมมองว่า Core ไอ ห้า อาจจะดีกว่า แต่ว่าถ้าเกมคุณมันไม่ได้เน้นมากกว่า สี่ Core แปด Thread อยู่แล้วเนี่ยตัว ไอ สาม ตัวนี้ถือว่าจี๊ดกว่านะ